สวัสดีครับสวัสดีสิทุกท่านนะคะพี่นัทมาตลาดสกลนครนะครับ เนาะมีใบยี่หร่าไหม
ไม่มีค่ะ
วันนี้ไม่มีใบยี่หร่า
จ้า
มีตำลึง
จำเรื่องค่ะ
โอ้เดี๋ยวหนูออกมาหนูจอดรถไว้ตรงนี้
จ้า
โอเค ไม่มีใบยี่หร่าเนาะ อืมมีมะตูมนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นผักพื้นบ้านที่เขาปลูกกันเองเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเอานะคะ เดี๋ยวไปหาพี่เล็กกับพี่นกก่อนเนาะเข้าไปทางไหนกัน อ่า อันนี้กล้วยนะ แต่พี่พี่โคกมีกล้วยแล้วเพราะว่าแม่พี่เบียร์ให้แม่แหม่มให้โคก ให้กล้วยโคกมาเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราซื้อสิ่งนี้ไปฝากพี่โถก่อน นี่พี่โถอยู่บ้านให้
เอาเท่าไหร่คะ
เอาห้าสิบค่ะ
เอาไก่อะไรคะ
ไก่ทอดค่ะไอ้ไก่ต้มก็ได้ค่ะ
ไก่ต้มนะคะเอาน้ำไหมคะ
ไม่ค่ะ อ๋ออันนี้อะไร
ต้มเจ็ดเนื้อเรืองปอกค่ะ
อ๋อโอเค
ยี่สิบสามถุงห้าสิบ
เหรอ หนูเอา
อันนี้ห้าสิบค่ะสอง
ห้าสิบ
สอง
นี่ ห้าสิบ
ชนกันเลย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาเอาได้ไหมคะเออหนูถือ
ห้าว่าง
หนูถือไปเลยก็ได้ เดี๋ยวหนูเผื่อไม่มาทางนี้ อืมได้แล้วโครงไก่สักพี่โถ นี่โอ้
เดี๋ยวนี้
นี่แม่ยายไข่อะไรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ปลาจอม
ค่ะอันนี้ปลาจอม
กุ้งจอม
ส้มปลาน้อยปลาชูแก้วนี่ส้มกุ้งเป็นนี้สุกค่ะ
อันนี้สุกเหรอคะ
จ้าตัวนี้สุก
เอาอันนี้ค่ะ
จ้า
จอมกุ้ง
ยี่สิบบาทค่ะ ทำเองค่ะ
ทำเองเหรอคะอร่อยไหม
ค่ะทำเองค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะทำมาหลายปีแล้วตั้งแต่ลูกเด็กๆเลย
อร่อย โอ้ เหรอ
ค่ะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวหนูจะมาอุดหนุนอีก
จ้า
เดี๋ยว
ต้องกินทุกรสทั้งดิบทั้งสุกทั้งปลา
เหรอแต่เราขอลองสุกก่อน
จ้า
ขอบคุณค่ะ นี่ก็ขนมนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้ก็ขนม เอาเผือกค่ะอันหนึ่ง นี่ เขาเขาเรียกว่าถังแตกประยูนเนาะ
ทั้งแตกค่ะค่ะ
เมื่อก่อนนี้
ถังทองเป็นถังทองมินิ
ถังทองมินิเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะใส่แต่มะพร้าว
ตัวเล็ก ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใส่
มีประยุกต์ใส่ลายไส้
ใช่ขอบคุณค่ะขอถ่ายหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่น่ากินมาก อันเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้สิบห้าอันนี้สิบ
อ๋อนี่สิบอันนี้สิบห้าโอเค
ค่ะ รังผึ้งยี่สิบ
อ๋อลังพึ่งนี่ยี่สิบโอเค
นะคะ
ไปนะสีผักก็มีขนมก็มีวันนั้นมาตลาดไม่มีอะไรนะคะเนาะ เราก็จะไปสอบหาพี่เพชรกับพี่นกนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้ก็เป็นกับข้าวสำเร็จเนาะ ตรงนี้ก็มีแกงไตปลา นะ
จ้าเลือกก่อนนะจ๊ะคุณพี่
มันมีแกงไตปลา มีกุนเชียงนะคะ เอฟ ซี ลองเดินไปเรื่อยๆนะคะจะเจอเขาไหมสองคน เขาจะให้เราเจอไหมคะ อืม อันนี้ข้าวตอกข้าวแตก อันนี้ขาหมู อ่าเจอคุณตา น้องมีตังค์ไหมอ่ะ ไม่มีตังค์
เดินวันเดินลายขอให้เดินทายขอมีโชคมีลาภนะครับ
อ่ะ ครับหนูมีแค่นี้เลย
โอ้ยได้ศรัทธา
ครับครับ
โอ้ยอยู่เพียงได้ลูกเด้อ
ครับ อ่า ตอนนี้ก็ขนมอีกแล้ว เจอขนมอีกแล้วเดี๋ยวก่อน เอาอะไรกินกับข้าวก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ หาพี่เพชรก่อน ให้
ซื้อแล้วนี่ยำปู
ซื้อยำปูแล้วเหรอ
อืม
โอเค ไป
แล้วก็ไข่เจียวปลาร้า
ส้มตำล่ะ
ต้มตำมาขายค่อยซื้อแถวแล้ว
เอามา ไอ้หนูอยากกินนี่ นี่หนูมีจำกุ้งสด
อืมกินไม่เป็น
หนูกิน
เอาหมดเอาหนึ่งไข่ปลาไหมครับ
พี่นกได้เลยให้แม่
ปะเปี๊ยะปะเปี๊ยะ
โอ้โห ได้เต็มมือเลย
เรากินตอนนี้กันค่ะมาตอนนี้เราบอก
เอาหนึ่งเอาหนึ่งไข่ปลานะ
เอาหนึ่งไข่ปลาแล้วก็ แล้วก็ เอออันไหนอะแจ่วพริกสดที่แม่วันนั้นอะ
นี้แมงดานั้นธรรมดา
อันนี้อันนี้แมงดาไอ้คือไปใส่ตู้เย็นแล้วอันนี้แมงดา
อืม
แม่เอาให้ยี่สิบบาทได้ไหม
อันนี้มายายธรรมดา
เอาแมงดายี่สิบ ไอ้ดูขอร้อยหนึ่งดิ ขอปะ
ซื้ออย่าง
นี่
ขนมซื้อมาแล้วเนี่ยนี่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เนี่ย
หนูอยากกินวุ้นอ่ะ
เอากินก็ไปเอาไป
อืม อืม
ก็เลยดีค่ะ
นี่อันนี้วุ้น ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ อันเดียว อ๋อ อืม เหรียญสิบไม่มีเลย ไหนได้ยัง
ไม่ใส่รวมให้ด้วย สามร้อย
ได้ข้าวเหนียวยัง
ซื้อมันได้ไง
ข้าวเหนียวไข่
ข้าวเหนียวยายไม่ข้าวเหนียว
อืม มีมีแกงไตปลากินไหม
พอแล้วพอแล้วแค่นี้เลยกินไม่หมดเลย
อืม อืมโอเค เดี๋ยวก่อนทอนตังก่อน
เอาเลย
ทานน้องเขาทอนตังก่อน
อ๋อ
อ่ะ แล้วหนูจะไปซื้อผัก บ้านบ้านนู่นตรงท้ายนู่น ไอ้ซื้อยำปูให้หนูแล้วใช่ไหม หนูว่ายำปูหนูอ่ะ โอเคไป ได้ส้มตำไม่ขายนะคะอดกินไปนะคะ ตำบักหุ่งไม่ขาย นะ ดูที่มีผักอะไรแปลกๆบ้าง อ๋อ มีตะกร้าด้วยอ๋อ มีผลไม้ ตรงนี้ก็เป็นหน่อหวายไอ้ ไอ้จะไปทางไหน อืม ไอ้ซื้ออะไรอีกบ่ เอาผักอีตู้บ่ นะ นี่ นี่มะขามหวาน มะม่วง ปลาเค็มหน่อย นี่ นี่เจออีกแล้วจักรจันทร์
สีเหลืองเด้อ
เอาผักหวานบ่ นี่หนูจะซื้อร้านนี้ไอ้ ที่เขาปลูกเอง นู่นใบนั่นไอ้เนี่ย
เจอแล้ว
นี่
เอาไปบักชูนะครับ
ไปประตูหน่อยพี่จ๋า
แค่สองอย่าง
สองสองอันสองอัน
ใบบักตูม เอาผักสลัดแม่เอาผัก
สิบบาท
เอาผักสลัดด้วยมาด้วยกัน เอาผักสลัดเอาผักสลัด
อาจักมัด
เอาสองมัด
ค่ะค่ะ
เอานี่มัดหนึ่ง ผักกระหล่ำดอก
เลือกได้ค่ะ
นี่อันหนึ่ง เอาใบมะกรูดให้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็เอามาพริก ค่ะ
เอาอีกตัวแบบนี้
ได้
พริกสองถุงค่ะ
ค่ะ
เอาจ่ายเองอันนั้นเนาะ หนูจ่ายทางนี้เนาะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบ
เป็นแค่บาท
สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ช่างบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาททั้งหมด
อ่าทีนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ลาไปด้วยร้านผักนะคะของดีๆที่สกลนครยังมีเยอะจ้ะสวัสดี